สวัสดีครับ มาดูการบ้านสถิติกันนะครับ โอเค homework 01 นะครับ อันนี้จะเป็นของช่วงซัมเมอร์ครับ ที่แบ่งสอบเป็น 3 part นะฮะ จะมีความแตกต่างจากเทอมปกตินิดนึง นะ แต่ความยากยังคงเดิมนะครับ แต่ว่าการจัดเรียงก็จะแตกต่างกันนะ โอเค ดูที่โจทย์กันก่อนเนาะ พิจารณาตัวอย่าง 5.5 นะครับ หน้า 230 ให้สร้าง 95% ของช่วงความเชื่อมั่น ของน้ำหนักเฉลี่ยของไก่พันเนื้อ ของฟาร์มไก่เพชรนะฮะเพื่อทดสอบสมมติฐานว่า น้ำหนักเฉลี่ยของไก่พันเนื้อไม่เท่ากับ 2.5 กิโลกรัม อันนี้ก็ อ้างมาจากโจทย์ในหนังสือนะครับ ก็คือโจทย์นี้นั่นเองนะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วมันจะเป็นการทดสอบสมมติฐานนะ อันนี้อยู่ในบทส่วนของบทที่ 4 นะครับ การทดสอบสมมติฐานตอนนี้ทุกคนต้องอ่านหรือเรียนมา พอเข้าใจระยะหนึ่งแล้วนะ มีการตั้ง h0 h1 นะครับ แบบนี้เป็น 2 หางนะ ตั้งมาแล้วนะครับ แล้วก็ ที่ระดับในแง่สำคัญก็คืออัลฟานะครับ 0.05 พร้อมทั้งคำนวณค่า p คือเป็นการทดสอบสมมติฐานทำมาแล้ว ค่า p ตรงนี้คือ p value นะอันนี้ก็ไปอ่านเพิ่มในหนังสือนะ แต่ว่าในการบ้านเนี่ยก็คือ มันจะแปลกๆนิดนึง ก็คือว่าเขาให้เราสร้างช่วงความเชื่อมั่นนะเพื่อทดสอบใช่ไหม นั้นแปลกๆไหมคือความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับเป็นการประมาณค่านะครับ เป็นการประมาณค่า แต่ว่ามันสามารถใช้ในการทดสอบ สมมติฐานได้ด้วยนะ ฉะนั้นเนี่ย วิธีคือยังไงก็คือเริ่มต้นเนี่ยก็ตั้งสมมติฐานนั่นแหละ ตั้งสมมติฐานก่อนดี ถ้าทดสอบยังไงก็ต้องตั้งนะ เฉลี่ยไม่เท่ากับ 2.5 เนี่ย ก็คือเหมือนนี้เลย ตั้งเหมือนนี้เลย ตั้งนะครับ h0 กับ h1 เฉลี่ยไม่เท่ากับ 2.5 เนาะ เบื้องต้นเลยเฉลี่ยคือพารามิเตอร์คือ mu นะครับ ต้องเขียนพารามิเตอร์ให้ถูกต้องนะฮะ เฉลี่ยต้องเป็น mu นะ ถ้าเป็นสัดส่วนจะเป็น p นะครับ ถ้าเป็นแปรปรวนจะเป็นซิกมากำลังสองนะ แล้วก็ไม่เท่ากับนะครับ เนี่ยก็คือตั้งเหมือนนี้เลยนะ 2.5 นะครับ ไม่เท่ากับ 2.5 เครื่องหมายไม่เท่ากับจะต้องวางที่ h1 นะครับ ถ้าวาง h0 คือผิดแน่นอน นะไปดูว่าเครื่องหมายอะไรวางตรงไหนได้บ้างนะแล้วก็ดูลักษณะเป็นอย่างไร โอเค ก็ทดสอบนั่นแหละครับ นะเหมือนข้อนี้เลย เหมือนข้อนี้เลยแต่ว่าต่างกันตรงไหนครับต่างกันตรงที่วิธีใช้ นะครับถ้าเป็นข้อ 5.5 เนี่ย เขาไม่กำหนดว่าเป็นวิธีอะไรถูกไหมก็ทำตามปกติตั้งสมมติฐานกำหนดอัลฟานะครับ หาสิ่งทดสอบคำนวณแล้วก็หาขอบเขตวิกฤตที่ตรงนี้ นะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันมีหน้าต่อจากนี้ด้วยแต่ว่าไม่ได้มานะครับ คำนวณ4ทดสอบตรงนี้ได้2เนี่ย แล้วเขตวิกฤตเนี่ยมันคืออะไรบ้างลบ2ลบ 1.96 กับบวก 1.96 เนี่ยแปลว่า2เนี่ยมันจะเกินเขตวิกฤตตรงนี้2เนี่ยมันอยู่ในเขตนี้ปุ๊บแบบเนี้ย คำว่าถ้าอยู่ในเขตวิกฤตนะครับแปลว่ามันจะปฏิเสธ S0 เนี่ย ปฏิเสธ S0 ก็คือใช้เกณฑ์การทดสอบก็คือใช้เขตวิกฤตในการสรุปผลนะครับ แต่สำหรับการบ้านเนี่ยเขาใช้อะไรฮะใช้ช่วงความเชื่อมั่น นะให้สร้างช่วงความเชื่อมั่น เพื่อทดสอบนะก็จะเป็นวิธีหนึ่งนั้นเราก็ต้องหาช่วงความเชื่อมั่นนะครับอันนี้ออกสอบเหมือนกันคือสำหรับข้อสอบของ Summer เนี่ยอันนี้จะเป็น part 2นะ part 2เนี่ยใน Summer เนี่ย ข้อสังเกตคือจะต้องข้อสอบจะรวมกันข้อหนึ่งจะสามารถถามได้ทั้งประมาณแล้วก็ทดสอบนะฉันต้องเป็นทั้งสองอย่างคือเป็นทุกอย่างอะนะ ฉะนั้นช่วงความเชื่อมั่นนะครับในกรณีที่โจทย์มีซิกมานะครับ โจทย์มีซิกมา จะเป็นกรณีที่1กรณีแรกมันจะมี3กรณีอันนี้ก็ต้องไปดูมาว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันเนี้ยถ้าทราบซิกมาคือใช้กรณีแรกเลยคือสูตรแรกเลยสูตรของ ช่วงความเชื่อมั่นนะครับมันจะเป็นสูตรแบนๆบรรทัดเดียว ตรงกลางจะเป็นพารามิเตอร์นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ถ้าออกสอบก็จะให้สูตรมา เขาต้องให้สูตรมานะครับ ถ้าไม่ให้ก็ทำไง ไม่ทำ นะเขาต้องให้มา ถ้าทราบซิกมานะฮะใช้ได้เลยใช้กรณีแรกได้เลย โอเค สังเกตว่าสูตรช่วงความเชื่อมั่นนะครับอันเนี้ย ต้องเรียนมาบ้างแล้วเนาะ ต้องเรียนมาบ้างแล้ว หรือถ้าเรียนแล้วไม่เข้าใจนะครับก็มาติวนะ โอเค ก็แทนค่าใช่ไหมคือเราจะแทนค่าได้เกือบหมดเลยครับช่วงความเชื่อมั่นเนี่ยแต่ติดตัวหนึ่งที่ไม่มีคือตัวx bar มีแล้ว sigma n มีแล้วเหลือแต่ z ยังไม่มีนั่นเองครับฉันต้องไปหา z มาแป๊บหนึ่ง โดยช่วงความ z เนี่ยเป็น z ที่ห้อยด้วย alpha ส่วน2เนาะ โดยที่ alpha จะมาจากช่วงความเชื่อมั่นที่กำหนดนะครับอันนี้ก็คือ 95% ต้องเข้าใจความหมายของความเชื่อมั่นนะครับระดับความเชื่อมั่นช่วงความเชื่อมั่นอะไรเงี้ย เพื่อคำนวณนะ ช่วงความเชื่อมั่น 95% คือพื้นที่ตรงกลางทั้งหมดเลยนะที่เหลือนะครับเป็นอัลฟา ก็จะเป็นอัลฟาคือ 5% 0.05 นั่นเองครับแล้วก็ถูกแบ่งครึ่งใช่ไหม ฉะนั้นแต่ละครึ่งก็เหลือ 0.025 นี่คืออัลฟาส่วน2นะครับ ฉะนั้นค่า z อัลฟาส่วน2เนี่ย คือตรงนี้ ต้องได้จากการเปิดตารางนะโดยการเปิดตารางเนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า เปิดยังไงเป็นการเปิดย้อนนะครับโดยที่เอาพื้นที่ตรงนี้ไปเปิด โดย ไอ้จุด025ไม่ใช้ครับต้องเอา 0.5 ไปลบมัน ก็จะเหลือ 0.975 นะครับ 0.025 หมาย 0.5 ลบ 0.025 เท่ากับ จุด475นะครับขอโทษนะ เป็น 0.475 นะครับ แล้วจึงเอาเลขนี้ไปเปิดตารางเพื่อให้ได้ค่า z นี้ออกมาตัวนี้สำคัญฮะ สำคัญนะเพราะว่าหนูต้องเปิดจากข้างในครับ ของ z นะครับ ต้องจำไปด้วยนะ จุด475หาจากข้างในครับไล่หาเอาที่ใกล้สุดนะ ถ้าไม่มีเอาใกล้สุดนะครับแต่ บังเอิญว่ามีฮะคือเลขนี้ จุด475คือนี้พอดี พอเจอแล้วใช่ไหมครับเราก็ล็อกไว้แล้วเล็งมาข้างหน้า 1.9 ข้างบนเป็นจุด06เราจะเลขนะครับ 1.96 นี่ อันนั้นตรงนี้ก็จะสามารถแทนค่าได้หมดเลยนะครับ x bar คือ 2.75 ลบ z นะครับ 1.96 นะครับ ซิกมานะฮะ 0.5 หาร root n ก็คือ 16แค่ครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งก็ เขียนเหมือนกัน หรือว่าถ้าอาจารย์ไม่ห้ามนะครับก็ก๊อปได้ โอเคตรงนี้เราก็จะกดเครื่องนะครับ เหลือแต่มิวตรงกลางเอาไว้กดให้ได้เลข2ตัวครับสำหรับช่วงความเชื่อมั่นนะ อันเนี้ย ถ้าผิดเนี่ยก็ช่วยทักด้วยนะช่วยบอกด้วยในกลุ่มนะ 2.75 ช่วยกันเช็คด้วยนะครับ 1.96 คูณนะครับเศษส่วน 0.5 รูท16นะอย่าลืมเครื่องหมายรูทด้วยนะครับกดเท่ากับ ได้ 2.505 อันนี้คือเรากดลบใช่ไหม ก็ได้เลขฝั่งซ้ายนะครับ เลขฝั่งเลขน้อยนะ เรียกว่าเป็น lower limit นะ ทีนี้ฝั่งขวามันจะเป็นเลขเดียวกันเลยครับต่างกันตรงเครื่องหมายบวกเมื่อกี้พี่ลืมเขียนเป็นบวกนะ โอเคก็แค่ไปย้อนเครื่องหมายเนาะ บวกนะครับ 2.995 ครับ นี่ก็คือupper limit นะครับหรือเลขที่มากนั่นเองครับฝั่งมากนั่นเอง เดี๋ยวนะ 2.995 ขอเปลี่ยนสี หน่วยเป็นอะไรเอ่ย ถ้าทราบหน่วยต้องบอกด้วยนะ ไม่ทราบนะครับนี่คือช่วงความเชื่อมั่นใช่ไหมทีนี้มันใกล้จะเสร็จแล้วครับ สำหรับการทดสอบด้วยช่วงเนี่ยหนูไม่ต้องไปหา z หรือหา t อะไรเลยนะ มันจะเสร็จแล้วครับ เขาจะดูเลข d0 ครับ เลข d0 คือเลขที่ตั้งเนี่ยครับเรียกเป็นเลข d0 นะเขาจะดูเลขนี้ครับว่าไอ้เลขเนี้ย มันอยู่ในช่วงความเชื่อมั่นนี้หรือเปล่าคำว่าอยู่ในช่วงคือว่าอยู่ระหว่างเลข2ตัวนี้ ถ้าอยู่ระหว่างเลข2ตัวนี้ ก็จะถือว่ายอมรับสมมติฐานหลักนะครับ หรือยอมรับ S0 นั่นเองนะ ถ้าตกในช่วงคือยอมรับจำนะฮะจำนะครับถ้าตกในช่วงคือยอมรับแต่ถ้าตกนอกช่วง จะ ปฏิเสธนะครับถ้าตกนอกช่วง จะปฏิเสธนะครับ ไหนดูซิ เราก็ดูครับ 2.5 อยู่ไหมอยู่ในเลข2ตัวนี้ไหมระหว่าง2ตัวนี้ไหม ไม่อยู่เนาะ หรืออยู่ ไม่อยู่ ใช่อยู่ฝั่งนี้ป่ะ2มันคือ 2.50 นั่นเองนะนี่ 2.505 อยู่ฝั่งนี้ครับฉะนั้น น้อยกว่าเลข lower นะครับแปลว่าไม่อยู่ในช่วงนะหรือว่าไม่ตกในช่วงนะ นั้นนะครับ d0 เท่ากับ 2.5 ไม่ ตกในช่วง นะครับไม่ตกในช่วงความเชื่อมั่นเนาะก็คือ 2 เลขนี้นะครับ ดูดีนะดูดี จึง ยอมรับหรือปฏิเสธ H0 ยอมรับหรือปฏิเสธ H0 ถ้าไม่ตกก็คือปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธ H0 นี้เราจะบอกที่ละที่อัลฟาเท่าไหร่ ลืมแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อัลฟาลืมใช่ไหม นะเขามีแต่ความเชื่อมั่นมาถูกปะ 95% นั้น มันจะต้องเป็น อัลฟาต้องเป็นอัลฟาระดับเดียวกับช่วงความเชื่อมั่นที่เราใช้อะนะถ้าเกิดว่าความเชื่อมั่น 95 นะครับอัลฟาจะเท่ากับ 5% คือ 0.05 นั้นไปเศษ H0 ที่อัลฟา 0.05 ดังนั้น พอไปเสร็จแล้ว นะครับก็สรุปว่าอย่างไร เขาต้องการทราบว่าน้ำหนักเฉลี่ยไก่พันเนื้อไม่เท่ากับ 2.5 จริงไหม ถ้าไปเศษ H0 แล้วเราเลือก H1 เนาะ ฉะนั้นอันเนี้ย ไม่เป็นจริงนะครับ ก็คือไม่เท่ากับ 2.5 นะครับ ก็อธิบายให้ชัดเจนนะ พอไปเศษแล้วไงต่อใช่ไหม ไปเศษนะครับ น้ำหนักเฉลี่ยของไก่พันเนื้อ น้ำหนักเฉลี่ยของไก่พันเนื้อ ไปดูคำถามอีกรอบเท่าไหมเท่ากับ 2.5 ไหม ไปเศษ0เท่าไหม ไม่เท่านะครับ ลายมือไปละ 2.5 กิโลกรัม นะครับ นี่คือวิธีการสอบด้วยช่วงความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ผลสรุปที่ได้ จะต้องตรงกับการทดสอบด้วยวิธี อื่นๆนะครับ แล้วก็ มีข้อ เงื่อนไขด้วยครับสำหรับการทดสอบด้วยช่วงความเชื่อมั่นเนี่ยจะต้องเป็นการทดสอบสำหรับกรณีที่เป็น2หางเท่านั้น ก็คือเครื่องหมายเท่ากับไม่เท่ากับเนี่ยถึงจะใช้ได้นะ โอเค ต้องเป็น2หางเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องเป็น อัลฟาต้องเป็นระดับเดียวกับ ช่วงความเชื่อมั่นด้วย นะครับ โอเคครับเป็นไงบ้างครับพอจะเข้าใจไหมนะถ้าเรียนแล้วรู้สึกยากจริงก็มาติวได้นะครับโอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ